สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูตามคำขอนะคะ มีน้องขอข้าวผัดอเมริกันมา จัดให้เลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ก็จะมีข้าวนะคะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ มีน่องไก่นะคะ ไข่ไก่ ไส้กรอก ลูกเกด หอมหัวใหญ่สับ ซอสมะเขือเทศ ซอสปรุงรส แล้วก็เนยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทอดไก่ก่อนนะคะ นำไก่ของเรามาคลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทอดไส้กรอกนะคะ นี่ ตรงนี้ได้ไส้กรอกยาวๆนี้มาตัดครึ่ง ใช้มีด ตรงนี้ นี้เราก็นำไส้กรอกลงมาทอดใส่กระทะเดียวกันนี่แหละค่ะ นี่ พอไส้กรอกสุกก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ไก่ก็สุกดีแล้วนะคะ นี่เหลืองประมาณนี้ ต่อมาเราจะมาทอดไข่กันนะคะ ใส่เนยลงไป ทีนี้ก็ใส่ไข่เราลงไปค่ะ นี่เราจะมาผัดข้าวกันเลยนะคะ ใส่เนยลงไป ตามด้วยหอมหัวใหญ่สับ ผัดให้เข้ากันก่อน พอหอมหัวใหญ่เริ่มสุกใสดีแล้วนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลย ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยข้าวเลยค่ะ ลูกเกดนะคะ สุดท้ายผัดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ข้าวผัดอเมริกันของเรา เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ข้าวผัดอเมริกันง่ายๆของเรา ทีนี้เราไปชิมกันเลย
โอเคนะครับมาเรามาชิมกันเลย ไข่แดงโอ้โหแป้เจาะไข่แดงกันเลยทีเดียว อันนี้อะไรเอ่ยลูกเกดเหรอ โอ้มีลูกเกดด้วย อือหือ อื นะ อืม อืม ลูกเกดไม่หวานนะ พอดีอ่ะ คล้ายๆหมูหวานเลยว่ะ ไส้กรอกไส้กรอก เยี่ยม แจ่มแมวเลย เนาะ พอก่อนเดี๋ยวจะหยุดไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้